หมือนสิคะหนูไม่แกะดูก่อนลูกโอเควันนี้เราก็ไม่อยู่กับมุมเดิมทำเสื้อดีๆค่ะโบหนูอ่ะไปข้างหลังหน่อยเอาโอเคค่ะเดิมเดิมกันอีกแล้วนะคะนี่ค่ะแกะเลยค่ะมากิ่ใกล้หน่อยค่ะอย่าทิ้งขยะเลยล่ะนะจ๊ะสำนึกดีสังคมดี อุย้ยเนื้อดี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 มากโอ้ยตายแล้วโยนเนื้อดีตรงนี้มันเป็นต้องเอากระโปงลงนิดนึงเออน,<า>น,น,นะนะหนูจะกดไหมฟังเสียงนะตรงนี้ไม่มีเสียงแต่ตรงนี้มีเสียงค่ะฟังค่ะ อ๋อตอนนี้ดังกว่าเนาะกินลูกตาเนาะ,ะของฝากจากคุณพีจ่จุดๆๆได้จ้ามันได้ก็ดีแล้วลูกไม่หาตั้งนาน <c oughs> เราไปเจอกันนี่ที่แผงที่หนูให้ดูอะตรงนั้นอะมันไม่มี<ห>ลูกไม่ถามเขาแล้วมันน่าจะหมดนะวันนั้นมันเหลืออยู่ตัวเดียวมันมีสองแผงมันไม่มีซักแผงเลยมันมีแต่ย่างอื่นเป็นพวงกุญแจเป็นอย่างอื่น,นพนนี่เออดูด้านใต้หรือย,อยังเดี๋ยวค่อยว่ากันวันหล,ลังหนะนูค่อยไปหาว้ายไม่สวยเลยอะไม่ เหมือนกันเลยนะผมแม่นาทำไมป๊อปอิทมันมันต้องมีเสียงดังดูและ้องนป๊อปอิทขอตัดแป๊บนึงนะคะตัดค่ะเอ้ยอย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่งอย่าพิ่งไ,ไดูมไดีเสียงตัดค่ะ เราจะถึงมานะโอเมาดี้งกึงยปิ้งปิ้งปิ้งนีงง่ได้แล้วนี่คือดูนะคะป๊อปอิ๊ของจริงมันต้องเป็นแบบนี้เห็นไหมป๊อปเห็นไหมป๊อปอิ๊กค่ะเรากดดันป๊อป แล้วก็กดได้อิดด้านอิดมันจะเสียงเบาส่วนด้านป๊อปมันจะเสียงดังโอเคใครชอบพิมนี้ย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้กดกระดิ่งกด้กกกด้วยบ๊ายบายให้กระบาย